ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา บัดนี้เป็นวาระ เป็นเวลาใหม่ เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ลูกขอพระองค์ประทานการเกิดผลอย่างทวีคูณ ขอทรงเทพระพรลงมาเหมือนดังห่าฝน เทกระหน่ำจนเต็มยุ้งฉาง บรรดาพืชผลเอ๋ย จงเกิดผลเถิด บรรดาสิ่งถือครองเอ๋ย จงเกิดผลเถิด บรรดายุ้งฉางเอ๋ย จงยัดสรรแน่นพูนเถิด ข้าแต่พระเจ้า ลูกพร้อมแล้วที่จะก้าวไปตามการทรงนำ เพื่อก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่ที่ทรงยกชูขึ้น ขอทรงสถิตกับลูกทุกหนทุกแห่งในหนทางข้างหน้า ลูกขออธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน